สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี สี่สิบ คำถามถามว่าผมอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีนี้และเพิ่งลาออกจากงาน ยี่สิบสอง เมษายน หกสี่ นี้ และนับเวลาย้อนหลังไปนั้นได้ส่งประกันสังคมตลอดไม่ขาด ถามว่าผมจะไปแจ้งประกันสังคมใช้สิทธิใดได้บ้าง หนึ่ง ว่างงาน สอง สิทธิชราภาพ และถ้าจะต่อใช้สิทธิรักษาประกันสังคม จะส่งมาตราไหนดีเมื่อออกงานมาแล้ว อีกอย่างอยากทราบว่า เลย ห้าสิบห้า ปีไปแล้วจะได้เงินช่วยเหลือเป็นบำนาญใช่ไหม ไปยื่นเรื่องยังไงชี้แจงให้ผมทราบหน่อยครับ ก็ เอาอย่างนี้นะครับ ข้อมูลบางอย่างเนี่ยอาจจะมาไม่ครบนะครับ อย่างเช่น ที่ถามว่า จะได้บำนาญเนี่ย ก็คงบอกไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้บอกเลยว่าส่งประกันสังคมมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ส่งทั้งหมดกี่เดือนนะครับ บอกแค่ว่าส่งตลอดไม่ได้ขาดนะครับ การที่ส่งตลอดไม่ได้ขาด ไม่ใช่ตัวที่จะชี้วัดว่าจะได้บำเหน็จหรือบำนาญ ตัวที่จะชี้วัดว่าจะได้บำเหน็จหรือบำนาญคือส่งไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนได้เป็นบำเหน็จ ส่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนขึ้นไปได้เป็นบำนาญนะครับอ่ะผมตอบอันตรงนี้ก่อนนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ตอบเรียงนะครับ เพราะว่า คำถามเนี่ยรู้สึกว่าจะถามเกี่ยวกับ การใช้สิทธิ แล้วก็มาถามเกี่ยวกับการสมัครนะครับ แล้วก็วน กลับมาเรื่องสิทธิ แล้วก็วนกลับมาเรื่องสมัครนะครับ มันวนไปวนมาผมจะเอาเรื่องของสิทธิก่อนนะครับ กรณีว่างงานนะครับ ที่ถามว่าจะใช้สิทธิอะไรได้บ้าง ว่างงานเนี่ยไม่ได้ เพราะว่าอายุ ห้าสิบเจ็ด แล้ว แล้วก็สิทธิชราภาพเนี่ยได้นะครับ ชราภาพเนี่ยต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ ว่าชราภาพก็คืออันเดียวกัน กับบำนาญนั่นแหละครับ ผมไม่แน่ใจว่าคุณไปเข้าใจคำว่าชราภาพกับบำนาญแยกกันหรือเปล่านะครับ ถ้าเข้าใจแยกกันก็เอาไปรวมกันซะนะครับ ชราภาพมีสองอย่างก็คือบำเหน็จหรือบำนาญนั่นเองนะครับ ดังนั้นบำนาญก็คือส่วนหนึ่งของชราภาพครับ ถ้าคุณได้บำนาญก็จะไม่ได้ไม่ได้บำเหน็จนะครับ ถ้าได้บำเหน็จก็จะไม่ได้บำนาญ ส่วนหลักเกณฑ์ก็บอกไปแล้วก็คือ ถึงหรือไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนั่นเองนะครับ แต่สิทธิชราภาพเนี่ยได้แน่นอน แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นบำเหน็จหรือบำนาญนะครับ สำหรับเรื่องสิทธิเป็นอย่างนี้นะครับ คราวนี้มาดูเรื่องของการจะสมัครประกันสังคมต่อเนี่ยนะครับ ต่อใช้สิทธิรักษาประกันสังคมนะครับ และถ้าจะต่อใช้สิทธิรักษาประกันสังคม ผมไม่เข้าใจคำว่าสิทธิรักษาประกันสังคมนะครับ ว่าคืออะไรจะหมายถึงสิทธิรักษาพยาบาล หรือต้องการจะรักษาสิทธิ์ของประกันสังคมให้มีเหมือนเดิมกับตอนที่ทำงานหรือเปล่านะครับ ถ้า จะเอาให้เหมือนเดิม คล้ายๆกับตอนที่ทำงาน ก็จะต้องสมัครมาตรา สามสิบเก้า ครับ แล้วก็ น่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของการรักษาพยาบาลจากประกันสังคมด้วยนะครับ เพราะว่ามาตรา สามสิบเก้า เนี่ยก็เกือบจะเหมือนมาตรา สามสิบสาม เลยนะครับ ต่างกันที่เวลาที่คำนวณเงินชดเชยต่างๆเนี่ยฐานค่าจ้างต่างกัน เพราะว่ามาตรา สามสิบเก้า นำส่งเงินสมทบที่ฐาน สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ ก็ถ้าจะเอาคล้ายๆเดิมก็มาตรา สามสิบเก้า ครับ แต่ถ้า ไม่เอาเหมือนเดิมนะครับ อยากจะรับบำนาญไปด้วย แล้วก็ใช้สิทธิบางอย่างไปด้วย แต่สิทธิไม่ได้ใกล้เคียงเดิมเลย ก็อาจจะเป็นมาตรา สี่สิบ ก็ได้ครับ แต่มาตรา สี่สิบ ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่า จะไม่มีเรื่องของการรักษาพยาบาลนะครับ ถ้าจะมุ่งเน้นที่การรักษาพยาบาลเนี่ย มาตรา สี่สิบ จะไม่ตอบโจทย์เลย เพราะว่าสุดท้ายก็ต้องไปใช้บัตรทองนะครับ ถ้าจะเอารักษาพยาบาลเป็นหลัก มาตรา สี่สิบ เนี่ยก็น่าจะไม่ตรงนะครับ ก็น่าจะไปสมัครบัตรทองอย่างเดียว น่าจะตอบโจทย์มากกว่านะครับ แต่ถ้าจะเอาคล้ายๆเดิมก็มาตรา สามสิบเก้า นะครับ ในเรื่องของการที่จะเลือกแบบไหนเนี่ยผมคงจะ ชี้แนะอะไรได้ไม่เยอะนะครับ แล้วก็คงจะ ไม่ได้บอกนะครับว่าอะไรดีกว่าอะไร เพราะว่าทุกอย่าง มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ อย่างเช่นคุณเลือกบัตรทองแล้วก็ รับบำนาญโดยที่ไม่ ทำมาตรา สี่สิบ ด้วยเนี่ย ก็จะประหยัดเงินไปได้เยอะนะครับ แต่ ความคุ้มครองต่างๆที่มาตรา สี่สิบ มีเนี่ย บางทีมันอาจจะตอบโจทย์คุณ คุณก็อาจจะไม่ได้ไปนะครับ หรือในทางกลับกัน คุณสมัครมาตรา สี่สิบ ซึ่งบัตรทองก็ใช้ควบคู่อยู่แล้วนะครับ บัตรทองเนี่ยไม่ต้องสมัครเขาให้อยู่แล้ว คุณก็ต้องจ่ายเงินทุกเดือนนะครับ ถ้ามันตอบโจทย์คุณก็ดี ถ้ามันไม่ตอบโจทย์ก็ เสียเงินโดยใช่เหตุนะครับ แล้วก็มาตรา สามสิบเก้า ก็เช่นเดียวกันนะครับ มาตรา สามสิบเก้า เนี่ย ถ้าคุณเลือก คุณก็ต้องหยุดในเรื่องของบำนาญเอาไว้ เพราะคุณไม่สามารถที่จะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และรับบำนาญไปพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันได้นะครับ ยกเว้นว่าคุณได้รับเงินชราภาพเป็นบำเหน็จ คุณจะสมัครมาตรา สามสิบเก้า ก็คงจะไม่เป็นไร เพราะว่าคุณไม่ได้รับสิทธิชราภาพ ในตอนนั้นอยู่นะครับ เมื่อคุณกลับไปเป็นผู้ประกันตน ก็ไม่มีอะไรที่จะต้องหยุดจ่ายคุณ เพราะว่าเขาจ่ายบำเหน็จไปแล้ว เขาหยุดจ่ายคุณแล้ว เขาไม่มีอะไรให้คุณแล้วนะครับ การสมัครเป็นผู้ประกันตนใหม่ก็ไปสะสมใหม่นะครับ แต่ถ้าเป็นบำนาญไปสมัครมาตรา สามสิบเก้า บำนาญถูกหยุดจ่ายนะครับ ก็มีอยู่สามทางเลือกนะครับ ไปเลือกเอาเองนะครับ ทางเลือกแรกก็คือไม่สมัครมาตราไหนเลย ใช้บัตรทองอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ถ้าได้รับบำนาญก็รับบำนาญไป หรือทางเลือกที่สองก็คือใช้บัตรทองควบคู่กับมาตรา สี่สิบ คุณก็จะได้สิทธิประโยชน์บางอย่างที่มีมี จะบอกว่าเหมือนก็ไม่เหมือนนะครับมีความเป็นประกันสังคมอยู่นะครับมีความเป็นสิทธิของประกันสังคมอยู่ก็คือ มาตรา สี่สิบ นะครับควบคู่กับบัตรทองนะครับแล้วก็ทางเลือกที่สาม ไม่ใช้บัตรทองไม่สมัครมาตรา สี่สิบ ก็คือสมัครมาตรา สามสิบเก้า สิทธิประโยชน์ใกล้เคียงกันกับมาตรา สามสิบสาม มากที่สุดแต่ถ้าได้รับบำนาญอยู่บำนาญก็จะถูกหยุดจ่ายนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายครับไปยื่นเรื่องยังไงก็ติดต่อไปที่สำนักงานประกันสังคมได้เลยครับก็เตรียมเอกสารเอาไว้ที่สำคัญก็คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสมุดบัญชีเงินฝากประเภทออมทรัพย์นะครับก็ไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมที่สะดวกที่สุดนะครับอยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นยกเว้นสำนักงานใหญ่นะครับสำนักงานใหญ่ที่อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีตรงนั้นเขาจะไม่ได้รับยื่นเรื่องในการใช้สิทธิประโยชน์นะครับแต่ถ้าเป็น ตามพื้นที่หรือว่าตามจังหวัดที่มีประกันสังคมอยู่ก็ได้ทุกที่ครับยังไงก็โทรไปสอบถามที่สายด่วนหนึ่งห้าศูนย์หกก็ได้นะครับหรือจะโทรไปที่เบอร์โทรของสำนักงานประกันสังคมแต่ละที่ก็ได้นะครับขอบคุณสำหรับคำถามนะครับคำถามนี้อาจจะ มีคำถามย่อยเยอะนะครับยังไงใครที่ฟังไม่ทันก็แนะนำ ให้ กลับไปฟังตั้งแต่ต้นใหม่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า คุณฟังรวมๆเนี่ยอาจจะงงได้นะครับก็แยกเป็นประเด็นไปนะครับผมสรุปให้ เท่านี้นะครับก็คงจะ ไม่ตอบอะไรมากกว่านี้แล้วนะครับคงจะครบถ้วน สำหรับใครที่จะถามคำถาม เข้ามาใหม่นะครับก็เชิญที่คลิปพื้นที่ตั้งคำถามที่มีสัญลักษณ์ลูกศรสีแดงชี้ลงครับแล้วเรากลับมาพบกันใน อี พี ถัดไปสวัสดีครับ